สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรชาดา พรหมญาณนะคะ เดือนนี้เข้าเดือนที่2ของปีแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ เดือนแห่งความรักเนาะ กุมภาพันธ์ 2568 เรามาดูเรื่องความรักของคนแต่ละวันทั้ง8วันจะเป็นยังไงนะคะใครความรักจะลุ่งใครความรักจะโรยใครความรักที่สมหวังหรือไม่สมหวังนะคะเดือนนี้เรามาดู เรื่องความรักล้วนๆเลยแล้วกันเนาะแต่ก็มี ดวงการงานก็อย่าลืมนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภนะคะใครจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ก็ติดตามชมกันนะคะดวงของคนทั้ง8วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวัน พุธกลางคืน พฤหัสบดีศุกร์และวันเสาร์นะคะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนจากทางช่องนะคะเข้ามา1 Product นะคะ1ผลิตภัณฑ์นะเป็นโปรตีนควีนทีโปรตีนนะคะตราแก่นนางพญานะโปรตีนจากธัญพืช 100% นะคะไม่มีสารสกัดนะคะเป็นส่วนผสมหลักก็จะมีถั่วลันเตาข้าวโพดบดผงนะคะครีมเทียมจากมะพร้าวนะคะก็จะเป็น สารสกัดเขาเรียกว่า มะพร้าวสกัดเย็นเอามาเป็นครีมเทียมนะคะ ข้าวกล้องบดผงข้าวบาเล่งอกข้าวบาเล่ มอลต์นะคะ กล้วยบดผงฝางบดผงนะคะ จะเป็น อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นวิตามิน B6 B12 นะคะช่วยเสริมช่วยบำรุงร่างกายช่วยบำรุงสมองช่วยบำรุงโลหิตได้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีภาวะการขาดโปรตีนนะคะหรือคนที่ออกกำลังกายนะตัวนี้ก็จะสามารถเสริมได้นะแล้วก็คนที่ลดน้ำหนักนะคะสามารถใช้โปรตีนพื้นที่โปรตีนเนี่ยเสริมเข้าไปได้นะคะช่วยกินนานและมีประโยชน์ด้วยนะคะช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทบำรุงโลหิตนะคะช่วยยับยั้งการอักเสบของผิวนะคะแล้วก็บำรุงเล็บบำรุงผมทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายใครสนใจสามารถทักมาที่ LINE แอดภูดิพลัส4289นะคะเดี๋ยวแอดมินจะ นำเสนอให้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างอยากได้แบบไหนอยาก ได้โปรโมชั่นไหนสามารถทักจองมาได้นะคะ
ดวงคนเกิดวันจันทร์ ดวงการงานในช่วงนี้นะคะ ต้องมีความรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ บางคนเนาะหลงระเริงหลงผิดในสิ่งที่มันไม่ควรที่จะผิดเลยนะคะ แล้วก็บางทีบางคนนะอาจจะมีทิฏฐิค่อนข้างสูง มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงว่าตัวเองทำถูกแล้ว ตัวเองทำดีแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ โดยที่ไม่ได้ฟังคนรอบข้างเลยว่ามันถูกหรือมันผิดหรือมันควรหรือมันไม่ควรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเชื่อมั่นของตัวเองสูงไปนิดนึงนะคะ ก็อาจจะลดได้ก็ขอให้ลดบ้างนะ มันกลับมาตรวจสอบ กลับมาพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะ ว่าเอ๊ะเราผิดตรงไหนเราใส่ใจดีไหม เราตรวจทานดีหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องมีความรอบคอบมีความ มั่นใจในสิ่งที่มันที่ถูกต้องที่ถูกที่ควรนะคะก็ ถ้าเราผิดก็ยอมรับว่าตัวเองผิดแค่นั้นเองนะคะแล้วให้ใส่ใจความถูกต้องให้มากที่สุดนะบางทีเนาะอาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้นะคะแต่ยังไงแล้วก็ต้องมีความปรับความเข้าใจเข้าหากันสักนิดหนึ่งนะอย่าขัดกันเยอะนะคือโอเคบางทีอ่ะมัน งานอ่ะมันมีขัดกันบ้างแหละแต่เราก็พูดกันด้วยเหตุผลทำกันด้วยเหตุผลอันนี้จะเป็นดีที่สุดนะคะแล้วก็อย่าใช้อารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่นะคือบางทีอ่ะอารมณ์เรามันค่อนข้างสวิงนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แบบเหวี่ยงใส่คนนั้นคนนี้ค่อนข้างเร็วนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมันมีผลกระทบต่องานคุณโดยตรงนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องมีสติให้มากที่สุดนะแล้วก็ระมัดระวังคนใส่ร้ายป้ายสีนะคะบางทีอาจจะมีความขัดแย้งกันมาก่อนอย่างที่บอกนะคะก็มีโอกาสที่จะ โดนเขาใส่ร้ายป้ายสีก็เป็นได้นะคะแล้วก็ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับที่มันผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมนะคะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนะคะเราก็ มุ่งมั่น ทำให้มันถูกและต้องนะคะอย่าทำเรื่องเทาๆดำๆหรือผิดกฎหมายนะคะเชื่อว่าไม่นานคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แน่นอนนะคะเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้าง
ดวงการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องถูกหลอกถูกโกงนะคะ คือบางทีเนาะ เราทำงานค่อนข้างหนักนะหาเงินกว่าจะได้แต่ละบาทนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องยังต้องระวังอยู่นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องระวัง ตัวเองให้มากที่สุดนะ อย่าให้เขาหลอกเขาโกงเราได้นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวนะคะ ก็ต้อง ระวังเป็นพิเศษนะ การที่เราช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือได้เนาะ แต่ก็ขอให้ช่วยใน เวที่เราช่วยได้นะคะ ช่วยในมุมที่เราช่วยได้ก็พอแล้วนะคะ จะอันไหนที่ช่วยไม่ได้ก็ปล่อยผ่านนะ ปล่อยให้เขาไปเผชิญหรือไปทำในสิ่งที่เขา จะทำได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ต้องหาเงินค่อนข้างหนัก ทำงานค่อนข้างหนัก เหมือนเดิม หรือบางคนมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ก็ต้อง อย่าหมด อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน บางทีคนที่เข้ามาหาเราก็เข้ามาด้วยผลประโยชน์สุดๆเลยนะคะ ก็ต้องบอกด้วยว่า อยู่กับ ตัวเอง ดีกว่านะคะ ช่วงนี้การเงินมันค่อนข้างที่จะ ขึ้นขึ้นลงลงเนาะแต่ก็ถ้าคุณขยัน หาเงินมากขึ้นนะคะเชื่อได้ว่าคุณเองก็จะมีโชคทางด้านการเงินอยู่พอสมควรนะคะก็มันน่าจะดีกว่าเดิมแหละนะถ้าเราขยันให้มากขึ้นทำมาหากินที่สุจริตนะคะเราจะอยู่ได้ แบบมีความสุขเลยนะคะการเงินก็จะได้ไม่เดือดร้อนนะคะจะมีโชคทางด้านการเงินอยู่พอสมควรนะคะเรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง ดวงสุขภาพช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังเนาะเรื่อง ข้อเข่าเอ็นขาข้อเท้าอะไรพวกนี้ตามข้อต่างๆนะคะ บางทีเราทำงานหนักเนาะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายนะคะก็อาจจะไปยืดเส้นยืดสายบ้างสักนิดนึงก็ยังดีนะคะดีกว่าแบบทำงานแบบโอ๊ยเหนื่อยหมดอะไรหมด ถึงหัวถึงหมอนนอนหลับเลยอะไรเงี้ยบางทีมัน บางคนเนาะเป็นออฟฟิศซินโดรมได้นะคะก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงแล้วก็อีกอย่างนึง ความคิดความเครียดนะคะระวังจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือไบโพล่าได้นะก็ต้องใส่ใจสุขภาพของตัวเองให้มากที่สุดเนาะแล้วก็ การขาดสารอาหารนะการที่เรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะกินฟาสต์ฟู้ดมากจนเกินไปหรือดื่มน้ำไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็ตอนนี้เริ่มที่จะกลับเข้ามาดูแลตัวเองบ้างแล้วนะอย่าปล่อยให้ร่างกายตัวเองเสื่อมโทรมไปนะคะมันไม่ดีต่อสุขภาพเนาะยังไงแล้วใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆนะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง เรื่องความรักช่วงนี้ก็ต้องใช้คำว่าระวังคำพูด ปากจะพาซวย ปากจะพาดีนะคะ คำพูดทำร้ายจิตใจทำร้ายโอ้ยคนทำร้ายละเขาเรียกไม่ได้ทำร้ายร่างกายเนาะทำร้ายจิตใจของคนที่คุณรักค่อนข้างมากเนาะช่วงนี้ก็ต้อง บอกได้ว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากนะคะ พูดไม่ดีมันก็จะทำร้ายคนอื่นได้นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใส่ใจซึ่งกันและกันสักนิดนึงทนุถนอมซึ่งกันและกันสักนิดนึงนะคะความรักจะได้ราบรื่นยืดยาวนะคะบางคน มีเกณฑ์ที่จะเลิกลานะแต่ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเนาะส่วนคนโสดก็ยังโสดต่อไปก่อนนะคะอย่าเพิ่ง หาเนาะมันก็มีโอกาสถูกหลอกได้นะคะ แต่ว่าบางคนก็ไม่อยากเปิดโอกาสให้ใครเข้ามายังปิดกั้นตัวเองอยู่เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนก็ได้นะคะค่อยเปิดโอกาสให้คนอื่น ดูเหมือนว่าก่อนหน้านั้นคุณจะ มีความผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะมันก็เลยมีความแบบ ไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจใครไม่ใช่ว่าไม่อยากมีความรักนะอยากมีแต่ การที่รักแล้วมันผิดหวังมันก็ทุกข์ทรมานเนาะทางนี้ทางนั้นก็ฮีลใจตัวเองก่อนนะคะค่อย ว่ากันใหม่นะพอจิตใจแข็งแรงแล้วก็ค่อยเปิดโอกาสให้คนดีๆเข้ามานะคะยังไงแล้วเดือนแห่งความรักก็ฮีลใจ คนรักฮีลใจตัวเองฮีลใจคนในครอบครัวให้มากๆนะคะเรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง ดวงโชคลาภมีนะคะมาจากเด็กเด็กให้โชคนะ ใครที่ มีองค์ปู่ พญานาคหรือองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่แล้วนะคะขอพรจากท่านได้เลยนะขอโชคขอลาภเปิดทิศเปิดทางเปิดให้มีโชคมีลาภนะคะ ตัวเลขนำโชค 2 3 9 1 ทำบุญเสริมดวงอะไรดีนะคะก็อยากให้ ทำบุญเกี่ยวกับ ของหอมนะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนนะคะแล้วก็หลอดไฟอยากให้ถวายเป็นคู่นะคะชีวิตคู่จะได้ราบรื่นด้วยนะขอให้โชคดีคนเกิดวันจันทร์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ